เปตอง
ครับก็
คู่ VIP ครับคู่ชนะปาโล
วันนี้ไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ เพราะว่าไม่มีเสียงนะครับ
เจอทีม
ที่เบตองเสียงเสียงไม่มีนะครับ
เอกบางใหญ่นะครับ
ขออนุญาตให้
อันนี้จ่าเจตีครับปัก
น้องไก่นะครับสารวัตรทีมนะครับเป็นพิธีกร
อันนี้ไม่ถึงลูกครับ ลุงลงต้องเข้าเลยนะครับ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ หมดเสียงก็พูดได้แค่นี้นะครับ
การแข่งขันนิดนึงนะครับว่าท่าน
ลุงลงเข้ามาเมื่อกี้โดนหินนะ
ชนะแล้วนะครับ แล้วก็แข่งครั้งที่สองกับสนามก็รอ
แข่งไปแล้วน่าจะเป็นหัวแรก
จับฉลากแบ่งสายเป็นรอบต่อๆไปนะครับ
ลุงลง จะเข้ามาครับ
ก็ขอให้
ชึบโอ้ยลุงนี้โอ้ยวิ่งหลุดมานิดนึงครับ
น้องๆนะครับดำเนินการตามประเภทอาวุโสด้วยนะครับก็แข่งขัน
มา คมดีครับ
แล้วก็ชนะสองครั้งเข้ารอบก็มาแจ้งก็ได้นะครับ ก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับ
ก็ดูอีกลูกนึงครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกันนะครับ
จ่าเจเข้ามาอุ้ยลูกนี้แรงครับ
คู่อาวุโสนะครับสนามทางด้านทิศตะวันตกทั้งหมดนะครับ
เพิ่งได้หนึ่งแต้มนะครับสนามเข้ายากนะครับ
ที่เป็นหญ้าเขียวๆนะครับ แต่ว่า ซ่อนความแข็งไว้อยู่ทางใต้สนามด้วยนะครับ ก็ ขอให้นักกีฬาไปทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
เฮ้ย
ก็ยังเหลือในส่วนของประเภทคู่หญิงและก็คู่ชาย
อ่าดูพี่ต้นเข้าครับ โอ้ยลากแก่นมา
ไล่ไปตามกำหนดการเลยนะครับ
ต้อง
ตอนนี้ก็พยายามเร่งในส่วนของคู่หญิงอยู่นะครับ
โอ้
มันไม่คลายเป้าทำไมวะ
<laughs> อ่าดูพี่ต้นเข้าอีกลูกนึงเอ้า
ครับในประเภทคู่เยาวชนนะครับ สนามที่
ท่วมต้องตีเอาแล้วครับ
ห้านะครับที่เป็นการตัดเข้าไปที่หนึ่งของสายนะครับเคหะสองพบนครนนท์ทีมที่สองนะครับ
อ่าดูนะครับพี่ต้นต้องตีให้โดนนะครับ โอ้ย
ก็ขอให้นักกีฬาลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
โอ้ยตายอยู่ <laughs> แต้มหนึ่งสองแต้ม
ส่วนในสนามที่หกนะครับการท่าเรือทีมที่หกจะพบกับปากพลี
อ่าดูดูต่อครับลุงลงจะขึ้น ลูกมา อันนี้เป็นสนามชั่วคราวนี่นะครับเด้งมา
ครับในสนามตัวแอล
เฮ้ย ลูกนี้ดูได้ครับ
เสื้อบางใหญ่ได้ยินไหมครับนะครับ
ตีตีโดนลูกตัวเองนะเมื่อสักครู่ จ่าเจตีโดนลูกตัวเอง ดูลุงลงจะเข้ามาคุมอีกลูกนะครับ ลุงลงเข้ามา ปั๊บโอ้โหแรงถึงขนาดเด้งออกมันโดนหินนะครับไปตอง
ในประเภทคู่เยาวชนนะครับ คู่เยาวชนสนามที่สี่สิบนะครับ วัดตะก้องนะครับ จะพบกับนักทีนะครับ เพื่อตัดก็เป็นที่หนึ่งของสายก็ขอให้นักกีฬาลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ ประเภทคู่เยาวชนนะครับ
ดูลุงลงเข้าอีกลูกหนึ่งครับ อันนี้ทีม VIP นะครับ โอ้ลูกนี้เข้าดีครับ ดูพี่ต้นตีครับลูกนี้ ดูพี่ต้นตีปั้ง ไม่ตายอ่ะแจ้งแจ้งแต้มใหม่ครับแต้มสามเท่านะฮะอันนี้
ทำการแข่งขันนะครับ ขอให้ท่านจำสนามที่แข่งขันด้วยนะครับ เราจะได้ลงได้ง่ายขึ้นนะครับ
ดูพี่ต้นตีลูกนี้ตกหน้าครับ
แล้วก็จะได้ประชาสัมพันธ์จะเป็นน้องๆยุวชนเยาวชนนะครับหรือว่า
พี่เอกสั่งตีต่อนะครับเพราะว่าลูกตีลูกนี้
ประเภทอื่นๆด้วย
ปั้ม
แจ้ง แจ้ง
เต็มเม็ดเลยแต่เข้าไม่เป็นตีจอดนี่ดี โอ้ยเข้าลูกนี้
ครับในประเภทคู่อาวุโสสนามห้าสิบห้านะครับทีมภูมะเขือทีมที่สองประเภทคู่อาวุโสครับ
สวยเกิน โอ้โห วันนี้นักกีฬาค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะ หลายร้อยชีวิตนะหลายประเภทหลายรุ่นนะที่ผมถ่ายอยู่นี่คู่ วี ไอ พี ลุงลงจะเข้ามา แวบ นิดเดียวจ่าจ่าเจต้องได้ตีแล้วครับลูกนี้ดูจ่าเจจะตีเดี๋ยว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 จ่าเจจะตีครับลูกนี้บึ้ม อีกลูกหนึ่งครับ อุ้มไม่ได้
ไปสนามหกสิบนะครับพี่หำ
ตอนนี้ลูกฝั่งทีมชนะปาโลเสียเปรียบลูกแล้วนะครับ
ได้ยินเสียงนะครับไปสนามหกสิบเลยนะครับ พี่หมูไปสนามเจ็ดสิบสองพี่หำไปสนามหกสิบนะครับ
เอาลุงลงก็คุมดีแต่ไม่เปลี่ยนนะครับ
ด่วน
ดูลุงลงเข้าลูกนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ บุ๊บ ลูกนี้หลุดออกมา ลูกนี้จ่าเจต้องช่วยคุมแล้วนะครับเพราะลูกหมดแล้ว วาบ บังหน้าหมดเลย พี่เข้ามา เหมือนจะได้สองหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อันนี้พี่เอกเข้ามา
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับคู่เยาวชนนะครับ
เพิ่งสองแต้มนะครับ น่าดูพี่ต้นเข้ามาลุงครับ
ลงแข่งเลยนะครับถามชื่อด้วยนะครับอยู่กันแค่ตรงนั้นแหละ
ไม่ถึงครับ
เออ ใช่ไหม
เป็นสนามที่เข้ายากตียาก ลูกนี้ก็ไม่ได้
แข่งครั้งที่สองในสนามตัว แอล ลูก
เหมือนเหมือนจะได้สองอยู่นะครับ นี่ไงได้สองแต้มนะครับดูต่อครับพี่เอกบางใหญ่ขึ้นมาคะแนนนำห้าสามแล้วครับตอนนี้
งานนี้พี่ลงเคลียร์ไม่ได้หรอกตีนตีนกุดหมด
ดูลุงลงเข้าครับ ลุงลงเข้ามา จึ๊บโอ้มันกระเด้งแรงนะ
นะครับ
ดูลุงลงเข้าลูกที่สองครับลุง
ทีมอายุไม่เกินนะครับ เอส เอ็ม เค ทีมที่สี่นะครับพบคลองสาม
ลุงลงมาป๊อก ลุงนี้เปลี่ยนครับ
ทีมที่สามนะครับตัดเข้าไปที่สองของสายสามครับ
ดูพี่ต้นตีครับลุงนี้อดีตทีมชาติไทยป๊อกตายลุงลงเข้าครับลุงนี้ ลุงลงเข้ามา ลุงนี้เปลี่ยนนะเนี่ยเด้งแบบนี้
ครับในสนามที่
เปลี่ยน
สี่สิบสี่ ประเภทคู่เยาวที่ เจ็ดสิบหก
ลูกนี้สูสีครับดูว่าตลับเม็ดจะออกทางไหนครับ
นะครับในประเภทคู่อาวุโส ก็ขอให้พระนั่งเก้าทีมที่หนึ่งนะครับไปพบกับทีมจุฬาในสนามที่
ลุงลงเปลี่ยนได้ไหม
เจ็ดสิบหก ได้เลยนะครับในประเภทคู่อาวุโส
โอ้สูสีด้วยเป็นแบบนี้
นะครับในสายที่ สิบเอ็ด นะครับสนามเจ็ดเป็นพระสิริพงศ์สองสามพบกับชื่นสงวนสองแล้วก็พระนั่งเก้าทีมที่หนึ่ง
มันมันมันสูสีครับ
จะพบกับจุฬานะครับในสนามที่เจ็ด
เป็นว่าลูกลุงลงไม่เปลี่ยนครับจ่าเจต้องไปตีครับลูกนี้
ไปลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
เดี๋ยวดูดูน้องเขาตีครับ โอ้ลูกนี้ตกหน้า ช่วยคุมแล้วนะครับ สวย
ถ้าจะตีมันก็สวย
ดูพี่ต้นตีครับลูกนี้โอ้โหถึงลูกถึงเหล็กมากครับ ลูกตีได้ลูกล่างก็ได้อยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ แต่เจต้องเข้าเปลี่ยนนะครับโอ้โหเข้าดีมากเออลากแกน อ่าตอนนี้ตีเปลี่ยนได้อย่างเดียวครับแกนขึ้นนิดนึง โอ้พี่ต้นตีดีมากเลย ตรงนี้ ลุงลงเข้ามาลุงนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนงามด้วย โอ้ยพี่ต้นตีสวยมาก อันนี้อดีตทีมชาติไทยนะครับที่ตีเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ก็ฝีมือก็โลโลลงมาเยอะครับ ตอนสดก็คงจะแม่นมากเนี่ย ถ้าไม่ดีก็ไม่ติดทีมชาติอะไรป่านนั้น ลุงลงจะเข้ามาอีกลูกหนึ่งนะครับ ลุงลงเข้ามาโอ้ยแทงสวยครับแต่ไม่เปลี่ยนนะครับ จ่าเจต้องตีแล้วครับลูกนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นคู่ วี ไอ พี นะครับเดี๋ยว รอ ทั่วไปที่จ่าเจที่จอดโอ้ยจอดสวยมาก ลูกนี้จอดสวยนะครับเพราะว่าสนามหญ้ามันตียาก ลูกนี้ถึงตัว เป็นสปอนเซอร์ด้วยนักเล่นด้วยเอ้าหลุดครับ เหมือนจะตีเปลี่ยนหรือเปล่า ตีเปลี่ยนครับพี่ต้นเข้าไปแล้ว อ่าดูนะครับพี่ต้นจะเข้าวงแล้วฮะ ตีเปลี่ยนนะครับพอเขาเดินเข้าวงแล้วมาแล้วถึงลูกเต็มเหล็กมาก โอ้สวยสวยครับ เพราะว่าถ้าไม่ตีถึงลูกอย่างนี้มันมันไม่โดนตกหน้ามันเต้นข้ามมาเลยครับ
ครับในประเภทคู่เยาวชนนะครับ
จ่าเจตัดสินใจตีครับลูกนี้
ในสนามตัว จี นะครับตัว จี นะครับ
อ่าดูนะครับ
เอส เอ็นเค
ปึ๊บโอ้สวยมาก ลอยมาสวย โอ้ลูกนี้เข้าสวยครับ อ่าเจน้องเจตีครับ อ่าดูจ่าเจจะตีครับลูกนี้ลอยมา โอ้ยรอบนี้สามเม็ดเต็มเลยรอบนี้โดนหมดเลยจอดลูกหนึ่งด้วยได้เปรียบลูกจอดอยู่นะครับ
ในประเภทผู้หญิงนะครับตอนนี้ครับในสายที่หนึ่งนะครับทีม ในสนามสายที่หนึ่งนะครับสนามที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับทีมออเจนพบ
พี่ต้นต้องเข้าเปลี่ยนให้ลุงลงตีครับ โอ้ยไม่ถึงแล้วพี่ต้นกระดกกระเดก
อนันตาทีมที่สองนะครับแล้วก็
ได้สองกับลูกจอดหรือสามไม่แน่ใจสองครับจ่าเจบอกสอง
สนามที่เจ็ดสิบแปดนะครับตชดทีมที่หนึ่งพบ คลองห้าพัฒนาทีมที่หนึ่งในสายที่สองนะครับ
<laughs>
เซียนอง ดับเบิลยู เค ทีมที่สามพบ
อ่าดูลุงลงเข้าก่อนนะครับเข้าสามแต้มคะแนนจะนำเป็นหกห้า
สอยทีมที่สองในสนามที่เจ็ดสิบเก้า สนามที่แปดบุรีพบตชดทีมที่สาม
มาดูต่อครับตอนนี้ทีม
เซียนอง ดับเบิลยูเคทีมที่หก
ชนะปาโลนำหกต่อห้านะฮะ
พบการท่าเรือทีมที่สองในสายในสนามที่
ลุงลงนำ
แปดสิบหกนะครับ สายที่หก
ลุงลงเข้าดีครับลูกนี้
สนามแปดสิบเจ็ดนะครับเอกบางใหญ่พบการท่าเรือทีมที่สามสนามแปดสิบแปด วัดตะก้องพบธรรมศาสตร์ทีมที่หนึ่งสายที่เจ็ดสนามแปดสิบเก้าการท่าเรือหนึ่งพบเซียนอง
สวย
ดับเบิลยู เค ทีมที่ ห้า
ลูกนี้ชนออกสวยอ่ะ
ดอกไม้ พบ
จะเจจะตีเลย
มจททีมที่สองในสนามที่เก้าสิบล้าน เปียโน
อ่าดูนะครับ
โดโฟนนะครับพบตะวันนาสอง
หัวที่แล้วตีโดนทั้งสามเม็ดปั้มโอ้สี่เม็ดซ้อนเม็ดซ้อนแล้ว ดูพี่เอกเข้าครับลูกนี้
สาหลังเขา คอปอได้ X นะครับ
มาปุ๊บ โอ
สาย้ที่สิบสนามเก้าสิบสี่ตะวันนาสามพบ
ยเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนสวยครับ
ไวท์เฮาส์นะครับอนันตาทีมที่สี่ได้
ดูจ่าเจตีอีกลูก
X สายที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับสนามเก้าสิบห้าตะวัน้นา
ปั๊บวู ตีอะไรงามขนาดลูกเมื่อสักครู่นี่ได้เปรียบลูกอีกแล้วครับหนึ่งลูก
ห้าพบ เคเคพบ กองหน้าพัฒนาสามเปียนอง ดับเบิลยู เค หนึ่งได้ X
นี่เท่ากับอีกทีมเล่นเจ็ดลูกนะครับลูกจอดลูกเมื่อสักครู่นี้
สายที่สิบสามนะครับสนามเก้าสิบเจ็ด ชูบางใหญ่ทีมที่สองสวีทโฮมพบ
ตอนนี้พี่ต้นเหลือสามเม็ดเต็มนะครับแต่ว่าโดนคุมอยู่สองลูกก็เลยตีไล่ไม่ได้
อนนะครับทีมที่หนึ่ง ทีมของเสือได้ X สายที่สิบห้าสนามเก้าสิบเก้าหนึ่ง
ก็ยังสองอยู่ครับ มันมันมันโดนหินแล้วมันก็ปิ้นไปได้ทั่วครับไปตอง
ธรรมศาสตร์สอง ได้ X นะครับและสายที่สิบหกสนามที่หนึ่งร้อยเปียนอง
นี่ไง โดนหินแล้วพลิกมาเลย
ดับเบิลยู เค ทีมที่สองพบ
อ่านะครับ ตอนนี้ได้สองอยู่พี่ต้นต้องเปลี่ยนได้สักลูกนะ
อนันตาทีมที่สามชูบางใหญ่ทีมที่หนึ่งได้ X นะครับ ขอให้นักกีฬาไปลงทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
นะ ไม่แน่ใจลูกนี้น่าจะตีรับสองครับ
ไปนะครับ
นี่ถ้าเป็นโนเนมเล่นกันก็คงคุมกันเข้าแต่มาแต่นี่เขาระดับปึ้งอุ้ยหวานเลย อะดูลุงลงครับ นี่ก็แม่นอยู่นะครับแต่ว่าเวลามาเข้าแล้ววงวงจะหายส่วนมากเท่าที่เห็นนะ แต่จะมีอะไรอยู่สองลูกนะครับโอ้ได้แล้วได้สองนะครับ
ครับสนามนะครับทางด้าน
ดูนะครับ จะเข้าแต้มที่สามถ้าได้อีก
หน้ากองบังคับการทางด้านนู้นนะครับหน้ากองบังคับการนะครับ
ลูกก็จะนำเป็นเก้าต่อห้านะครับชนะปาโล
ในประเภทคู่เยาวชนนะครับสนามที่สี่สิบหกนะครับ
อันนี้เพียงรอบแรกนะ ว้ายอ้าวได้สามแต้ม
ตัดเข้าไปที่หนึ่งของสาย
ลุงลงจะขึ้นมา ลงมาโอ้ลูกนี้เข้าสวยครับ สนามมันเข้ายาก
ไปด้วยไม่รู้ใครไปสมัคร ผมก็งง
ไม่เกี่ยวกันเอก
พี่เอกเข้ามาพี่เอกเข้ามาไม่เปลี่ยนนะครับลูกนี้ สนามเข้ายาก เอกเข้ามา จบ เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนดูเหวี่ยงเหมือนแพ้หน่อยๆเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเบียดเบียด จะดูลุงลงจะเข้ามาช่วยลูกตัวเองเข้ามาหน่อย
ถ้าไม่มีก็คือมีคนสมัครไปพี่พี่จ่ายตังค์นี้ไปก็ไม่เกี่ยวอะไรกันอะไรกันแล้วก็พี่ตุ้ยก็บอกว่าปล่อยไปเพราะยังไงก็เหมือนจะมันเต็ม
จะเจตีครับลูกนี้ตกหน้า
แม่งเขาเข้าสองทีมไป
ตีอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกนี้ต้องโดนนะครับ ทุ่งอุ้ยตกหน้าหมดเลยรอบดูลุงลง ลุงลงจะเข้ามาครับลุง ชุบโอ้ยนิดนิดไม่เปลี่ยนหรอกถ้าลูกแรกไม่เปลี่ยนหรือยังไง เปลี่ยนพี่เอกบอกเปลี่ยนครับ นะครับพี่ต้นต้องตีพี่ต้นลอยมาอุ้ยลอยลูกนี้ก็สวยอ้าวหวานนะ ตีเปลี่ยนเหมือนเดิมแต่ลูกยังไม่เสียเปรียบนะครับ อ่าดูพี่ต้นตีอีกลูกนึงโอ้ยลอยสวยอยู่ไม่ถึงครับ ตีเข้ามา ก็ยังไม่เปลี่ยนครับ อ่าดูนะครับพี่ต้นต้องโดนนะครับ โดน อืมนี้ถ้าลุงลงเข้าได้มันเหมือนจะเจมนะเปตอง เดี๋ยวอาจจะให้ดูสายนี้ทั้งทั้งหมดนะครับ ชนะปาโรเข้ามาไม่ได้ครับ
เดี๋ยวสอง เอ๊ะ เดี๋ยวสอง
<laughs>
อ่ะตีลูกแล้วลงเนี้ยพี่รับสอง
จะเจเหลือลูกหนึ่งครับอันนี้จะเข้าเจมนะ อ่าดูจะเจเข้าไม่เจมครับเปตองไม่เจม อ้าวดูลุงลงเข้ามาครับ
เออเนี่ยตู้มาเอ
ชุบ
โต๊ะนกสี่ห้าโต๊ะ
โอ้เล่นดีเข้าดีครับลูกนี้เข้าดี ดูพี่เอกเข้ากันครับ เอกเข้ามา โอ้เปลี่ยนครับเปลี่ยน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 ดูจ่าเจตีครับลูกนี้ โอ้ตกหน้าเยอะเลยครับรอบนี้ ลูกนี้ก็ตกหน้าแล้วครับดูลุงลงจะเข้านะครับลูกนี้ ลุงลงจะเข้ามา ชุบโอ้โหตั้งอุ้ยเข้าสวยเข้าสวยแต่คู่กัน อ่าลูกนี้ ดูนะครับ โอ้สามลูกเลย อ่าดูลุงลงจะเข้าคมลูกนี้ ชุบโอ้ลุงลงเข้าดีทั้งสามลูกนะครับ มา <laughs> ดูพี่ต้นตีครับโอ้ลอยมาสวยมากว้าว เฮ้ย โอ้โหไปตอง ไอ้นี่อันนี้โดนนำอยู่ อะไรนะสิบต่อเจ็ดนะครับ ตีลูกนี้พี่ต้นตีสวยมากคือ ลูกเขาเหลืออยู่ในมือเหลือเจมเขาเลยไม่โยนอันนี้ จะว่าป้นก็ไม่เชิงนะพลิกก็ไม่เชิงเพราะว่าลูกกลมๆมันพลิกหน้าพลิกหลังอยู่เพราะว่าฝีมือเขาก็พอๆกัน แต่ลูกตี ลูกสุดท้ายเมื่อกี้ตีสวยมากครับโอ้โหตีเสด็จเลยแบบไม่ต้องให้สู้ <laughs> เป็นนั้นว่าทีมเอกบางใหญ่ชนะทีม ชนะปาโรไปก่อนนะครับยังไม่ได้เข้ารอบและตกรอบนะครับ